แล้วซื้อมาได้พี่
ไม่เห็นว่ะ เดี๋ยว
ทำเหี้ย
อ่า รีวิวนะครับ คอท่อ เป็นคอบอมนะครับ คอคอบอมแท้เลยใช่ไหมเนี่ย
อืม
น่าจะแท้เนาะเพราะว่ามันเสียงมันเบาลง
ใช่ มีไส้เกี๊ยวให้
ไม่ R15 นะครับ ปลายท่อเป็นทรงAkra ทรงAkraนะครับ ไม่ใช่อาคาแท้นะครับ
ของแท้ไม่มีตังค์ซื้อมาม่าอย่างเดียว
<laughs> เดี๋ยวก็ดราม่าอีกครับว่า โอเคครับ เดี๋ยว
แล้วเรียก
สตาร์ทให้ฟังกันเลย
ให้มันรู้พี่อาคาอ่าเกรดอะไรเอเอนะ
งานไต้หวันอะไรอย่างนี้แหละเอาเลย
อ่า
โอเคครับ ตัดสักรอบได้ไหม มีตำรวจไหม อ่ะพอละ
โอ้พอไหม
เออโอเค ไปกลับบ้านดี
ไปกันนะ เป็นที่ไป
ไหนออกตัวให้ดูดิ <laughs>
แม่กูบ่เบิ่งเลย